ลูกทุเรียนในระยะไหนนะครับที่จะมีโอกาสร่วงค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกทุเรียนที่เขาสร้างเมล็ดแล้วนะครับก็อายุประมาณสัก สี่สิบห้า วันขึ้นไปถึง ห้าสิบ วันเนี่ยโอกาสการหลุดร่วงจะน้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มีผลถ้าฝนตกแบบเมื่อวานเนาะก็คือเรื่องของอาการบิดเบี้ยวก็อาจจะเจออยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดระยะไข่ไก่ไล่ลงมาเนี่ยโอกาสการหลุดร่วงก็จะเยอะนะครับ เยอะในที่นี้ก็คือแต่ละต้นไม่เหมือนกันเนาะบางต้นฐานใบดี โอกาสการหลุดร่วงก็อาจจะน้อยนะครับ แล้วถ้าเกิด ตั้งแต่ระยะประมาณไข่ไก่เนี่ยทำไมเขาถึงร่วงเยอะก็เพราะว่า เมล็ดเขายังสร้างไม่ดีพอนะครับ รุ่นเล็กลงมาเนี่ยการสร้างเมล็ดยังไม่มีเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปเจออาการต้นไหนที่มีใบอ่อนแซมเข้ามาเนี่ยโอกาสการหลุดร่วงก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอาหารจะถูก ดึงไปเลี้ยงที่ใบนะครับ เพราะว่า ใบอ่อนเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดดึงอาหารมีพลังมากกว่าตัวตัวผลของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย อาการหลุดร่วงมักจะเจอกับต้นทุเรียนในระยะไอ้ลูกทุเรียนในระยะตั้งแต่ไข่เป็ดไข่ไก่ไล่ลงมานะครับ ถ้าลูกใหญ่ๆโตๆเขาสร้างเมล็ดแล้วโอกาสการหลุดร่วงก็จะน้อยนะครับ ก็ไปลองดูครับว่าฝนตกเอ่อเมื่อวันที่เจ็ดมีนาจะมีผลกับลูกทุเรียนเรามากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับต้นขึ้นอยู่กับสวนด้วยนะครับ